สำหรับใครที่สนใจนะครับเทรด Forex นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่เงิน เทรดทอง เทรดน้ำมันหรือว่าเทรด Bitcoin นะครับโดยโปรโมชั่นของ STARTRADER ตอนนี้เนี่ยครับมี 4 เด้งด้วยกันนะครับโปรโมชั่นแรกก็คือสมัครครั้งแรกเนี่ยครับได้โบนัสไปเลย 50%ครับก็คือเราสมัครแล้วก็เติมเงินเข้าไปนะครับ100ดอลลาร์เนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสไปเลยนะครับ 50%แล้วฝากครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสนะครับ 20%ขั้นต่ำในการฝากนะครับก็คือ100ดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่าถ้าเราเติม200ดอลลาร์นะครับเราก็จะได้รับคอร์สเรียนฟรีนะครับโบนัสนี้นะครับก็สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2025 ครับโปรที่ 2 ก็คือโปรย้ายค่ายนะครับรับเงินขวัญถุง 1%ก็คือเราย้ายค่ายเนี่ยนะครับจากโบรกเกอร์อื่นมาที่ STARTRADER เนี่ยนะครับเราก็จะได้รับเงินขวัญถุงนะครับ 1%แล้วก็รับ cashback สูงสุดเลยเนี่ยนะครับ200 ดอลลาร์นะครับโปรที่ 3 ก็คือโปรวันวาเลนไทน์นะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับถ้าสมัครเปิดบัญชีใหม่นะครับเราก็จะได้รับ cashback เงินคืนไปเลยครับสำหรับการออกออเดอร์1หลอตเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับ 5 ดอลลาร์ครับสูงสุดต่อ 1 คนรับโปรโมชั่นนี้ได้นะครับ100 ดอลลาร์ครับและสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนการเทรดนะครับกับสถาบัน Fiducenterz นะครับก็เป็นสถาบันที่ผมเรียนอยู่นะครับก็เติมเงิน 200 ดอลลาร์นะครับก็จะได้สิทธิ์ในการเข้าไปเรียนนะครับซึ่งปีนึงเนี่ยนะครับเขาเปิดไม่บ่อยนะครับล่าสุดก็คือรุ่นที่ 9 นะครับก็แนะนำว่าให้รีบสมัครไปเลยนะครับใครสนใจเรียนเทรดนะครับก็สามารถทักไลน์มาคุยกับผมได้นะครับ